เย้ ເລາະທົ່ງໄຮ່ທົ່งนาพี่น้อง สาวพาดมาอุดหนุนน้องเพิ่นเนาะ ขอบใจเด้อ มาอุดหนุนไอ้แบงค์เนาะมื้อนี้อ่า ไปกันเด้อ บ๊ายบาย พุ่นน่ะมือเพิ่นพี่น้องมือเพิ่นมือเพิ่นอู้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะโดดโคบเลยพี่น้องหมอนี่ <laughs> สบายดีเด้อพ่อแม่ เอฟ ซี พี่น้องสุขุสุขคนเนาะ มื้อนี้สาวห้องกากำลังเลิกเวียกพี่น้อง และ เอฟ ซี หลายๆคนก็บอกว่า ออกไปเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อพี่น้อง อยากเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาส่องก็เลยสิพาไปเลาะเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาช่วงนี้ก็เขาเฮ็ดนาแซงพี่น้อง กับบรรยากาศช่วงยามนี้เนาะมันก็สิมีบักม่วงเป็นหมากโอ้ยเพิ่นขายหยังล่ะ โอ้เพิ่นขายส้มปลาเนาะ
ป้าจืน
เออเอาไปจื้นไปหนึ่งเนาะคือสิคัก เพิ่นเฮ็ดอยู่ไสเอามาแต่ไสอ้าย
เอามาแต่เมืองสุขุมะ
โอ้มาแต่สุขุมาพุ่น ซื้อไปหนึ่งไปจื้นเนาะคือสิคักโลเท่าใดล่ะ
โลแปดสิบ
โลแปดสิบซื้อจักสิบสามพันก็ขายบ่
ขายอยู่ราคา
สิซื้อไปจื้นเอาสามพันเอาโตโตอันนั้น โอ้พุ่นน่ะเป็นตาแซ่บเนาะ
ส้มปลา
ใส่มีแบบใดโอ้ตัวนี้เป็นตอนเป็นเคยสมปลาอิหยังตัวนี้
ส้มปลาฝาก
สมปลาผักเขาผักบ่บาดตัวนี้ตัวปลาตอนใส่ตัวผืนถองมาทันนะ
แม่น อยู่นี่อยู่
ตัวคู่นี้เด้แม่นหยังซั่น
กูนั้นหมู
อืมเอาตัวนี้ก็ได้เอาสามพัน
โดย
เลาะอยู่ไสแน่นี่
มาแต่อันนั้นแต่ ปากตาพาน
โอ้มาแต่ปากตะพาน
มาพักอยู่ตะเกาะ
โอ้มาพักอยู่ท่าค้อ ซื้อสามพันจืนกินซ้ำแลงนี่เนาะก็แล้วไป โลหนึ่งแปดสิบสามพันก็สองขีดครึ่งอ่ะ เพิ่นก็สิเติมให้อีกเนาะสองสามตอน <laughs> สาวพันเงินพี่น้องสาวพันเงินก็ถือเท่าใด สาวพันก็ถืออยู่ประมาณ สิบสาวกว่าบาท สามสิบบาทสามหกสิบแปดอ่ะขอบใจเด้อ อ่ะหล่อบัดนี้ มื้อนี้เลขออกพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยเพิ่นกะ ขายเลข อ้าวอ้าวเฮ็ดหยังล่ะฮะ สิตีดอก ไอ้บรรยากาศยามแลงเนาะเลิกเรียนเลิกค่ำแล้วก็ออกกำลังกายพี่น้อง นี่มันเส้นธงพี่น้องเอ้ยเส้นนี้แต่กี้เพิ่นบ่ได้ปูยางดอกแต่ว่าปัจจุบันนี้เพิ่นปูยางเนาะตอนนี้มันสองสิพาไปเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่ที่แถวๆหน้าไอ้แบงค์พี่น้องเพราะว่ามันเป็นนาตีนบ้านบรรยากาศมันดี มันจะมีน้ำนาแซงน้ำสิพาไปเบิ่งบรรยากาศหน่อยหนึ่งไอ้แบงค์บ่ส่งสิได้ขายติ ไอ้แบงค์เพิ่นขายปิ้งซี้นได้มื้อนี้หั้นน่ะ อ่า มาบ่ทันแล้วเด้ฮะ เดี๋ยวเอากัน ไอ้แบงค์เพิ่นขายปิ้งซี้นนำพี่น้อง นี่ เอ้ตั้งใจมาซื้อปิ้งซี้นนำไอ้แบงค์ไอ้แบงค์ไปไสล่ะ เออ
ไอ้แบงค์ไปซื้อเครื่องเทศ
แน่บ่พ้อไอ้แบงค์ซ้ำเด้ปิ้งเท่าใดอันนี้
ไม้สองพันอันนี้ไม้สองพันคือกัน
อันนี้มันหยังซี้นหยัง
ซี้นหมูหั้นแหละมีหัวใจแหน่แล้วก็มีตับแหน่
อื มเอาให้แหน่สิบไม้มาซื้อซอยแบงค์ไอ้แบงค์ก็บ่อยู่ซ้ำเนาะ
จักหน่อยก็มาแล้วหั้น
จักหน่อยก็มาบ่อ่า อุ่นท่าเด้อคราวหนึ่งจักหน่อยออกมาสิพา เอฟ ซี ไปเลาะทุ่งไร่ทุ่งนาก่อนบาทหนึ่งเอาสิบไม้ว่าสิมาเบิ่งน้ำนาแซงกับหมอดปะเลยน้ำนาแซงเขาปิดไว้แท้มื้อนี้ปกติอะเขาเปิดน้ำนาแซงเนาะมื้อนี้คือสิเปิดแต่เพลพู้นมีบางช่วงเขาเปิดยามอ่ายามแลงแนวนี้เนาะกินข้าวแหน่โดยคือสิเพิ่นเปิดแต่ช่วงเพลพู้นแหละพี่น้อง เพราะว่าอั่นมีบางเทื่อเพิ่นก็เปิดฮอดแลงเนาะช่วงแลงๆจั่งซี้ยังเห็นเอาน้ำเข้าอยู่ แต่ว่าช่วงนี้บ่เห็นละโอ้ยสมาสั่นแท้น้อทางเมือไร่เมือนาก็บ่ค่อยดีปานใดเด้อพี่น้องเอ้ยเสียงก็สิสั่นๆจักหน่อยเนาะไปเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง บรรยากาศไร่นาตากะอยู่ที่เมืองคงเซโดน แขวงสาละวันเราเนาะอ่ะสะห้องก็กำลังเลิกเวียกพี่น้องก็ขี่รถมาแต่ตลาดนี่กระเป๋ายังบ่ทันได้ปลดซ้ำ <laughs> ก็ไปอ่านคอมเมนต์ เอฟ ซี เพิ่นก็บอกว่าเออสะห้องพาไปเลาะทุ่งไร่ทุ่งนาแหน่สะห้องก็เลยว่าเออมื้อนี้ก็เลาะตะเลิกตลาดแล้วก็บ่ได้มีเวียกเนาะก็ว่างหน่อยหนึ่งหั้นแหละแต่ช่วงแลงๆก็หยิบซิ้นหยิบแพรจักหน่อยก็ตอนเลิกตลาดนี่เราก็รีแลกซ์ผ่อนผ่อนว่าผ่อนคลายเนาะเพราะว่าอยู่ในตลาดมันก็บรรยากาศมันอ่าบ่บ่ถ่ายเทหั้นนะมันบ่ได้เห็นสีเขียวสีหยังจั่งซี้นี่บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องทุ่งนาสีเขียว แต่ว่าหน้าหน้าหน้าแซงนี่เขาเจ้าส่วนหลายเขามักหว่านเอาพี่น้องเขาจะบ่มักดำเนาะนี่เด้เบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้องอ่านี่คือบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อพี่น้องเด้อนาแซงนาแซงบ้านเราเองนี่แหละอยู่ที่เมืองคงเซโดนตอนนี้มันนาตีนบ้านอยู่นี่นะอ่าเดี๋ยวส่งสิไปจอดรถก่อนบาทหนึ่งแล้วก็สิย่างเลาะจักหน่อยหนึ่งเนาะนี่จอดรถป้านี่พูนเบื้องนี่หน้าไอ้แบงค์นี่งามงามพี่น้องเบิ่งไหมวิวนี่เบิ่งยามใดก็บ่เบื่อเนาะบ่เบื่อตา นี่ล็อกรถไว้พร้อม อยู่เบื้องพุ้นพี่น้องสองพามาเบิ่งเนาะ ก็เป็นบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องอู้มีอันนั้นนำ <coughs> อันนี้มันไข่หอยพี่น้องไข่หอยเซอรี่หอยหน้าเนาะ เดี๋ยวมีผักบงน้ำอยู่นี่เป็นผักบงกินกับตำส้มแซ่บคักได้นี่ อ๋อบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องอ่าซึมซับบรรยากาศไปนำกันเนาะ เขาจะไถนาอยู่พุ่นพี่น้องเห็นอยู่บ่เด อ่าเห็นอยู่บ่เขาจะไถนาเด้ เขากำลังลงไถนาเนาะขาดไถคันไถไถนาแล้วก็เตรียมสิ หว่านเพราะว่าเขากำลังเริ่ม ได้เบิ่งแม่กะกับบ่ทันได้มีหลายปานใดซ้ำเขาปล่อยงัวเซยอยู่นี่ ก็คือว่าทงนี้บ่มีเขาทงนั้นก็บ่มีเขาเนาะ พุ่นธงเขียวกะจี้อยู่พุ่นพุ่นเขาเจ้าเริ่มหว่านเขาเรียบร้อยละ รอเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องกับสาวห้อง สาวห้องพาย่างเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพาย่างซื่อๆได้ บ่ได้พาลงเฮ็ดนาเนาะ เพราะว่าบ่เห็นฮอดทะแบงซ้ำทะแบงเพิ่นค้าขายปิ้งเสียบช่วงนี้ อาชีพเสริม ก็เลยมาซื้อปิ้งเสียบอุดหนุนเพิ่นหน่อยนึงเนาะแต่ว่ามากก็บ่พอเพิ่นซ้ำจักหน่อยคือสิพออยู่ดอก เดี๋ยวพาลงไปเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่ลุ่มเนาะพี่น้องเนาะ รถถีบเจ้าห้องหันบีบล็อกกระแจไว้ล็อกแบบว่าล็อกมันมีเสียงกันขโมยซื่อๆนะ เวลาแบบมีคนมาจุงไปมันก็สิดังปิ๊ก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 นี่พี่น้องเขาเจ้าขุด เขาจะขุดเป็นห้องแบบนี้เนาะ ให้น้ำมันไหลไปใส่ทุ่งไร่ทุ่งนาจากอยู่สูงไหลลงไปบ่อนต่ำ โอ้พุ่นนะ ไปย่างเลาะหน่อยหนึงพี่น้อง ซึมซับกับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา กับสาวห้องพี่น้อง โอ้ตัวนี้มันอันนั้นกะเพิ่นพี่น้อง เพิ่นสิหว่านเป็นเป็นกะที่อยู่นี่แล้วเพิ่นก็จังสิดำ คือที่แท้ๆ หรือว่าเพิ่นสิเฮ็ดเป็นหน้าดำเลยบ่ สองก็บ่เคยเฮ็ดหน้าซ้ำเด้นี่พี่น้อง นี่มันคือที่กันแท้ไหม เนาะ คันคันว่าหว่านเอาเลยจังซี่มันก็ที่โพด แม่นแหละตัวนี้ตะกร้าเพิ่นพี่น้อง นี่อันนี้มันตะกร้าเพิ่นจักหน่อยมันใหญ่มากเพิ่นก็มาลกเนาะอยู่เบื้องนี้ เดี๋ยวจักหน่อยใหญ่ซ้ำหนึ่งเพิ่นก็มาลกแล้วแล้วก็ไปดำโอ้อยู่นี่มันเพิ่นอันนั้นเอา เพิ่นจะดำ ดำหน้าบ่แม่นว่าหว่านเอา หน้าดำหน้าดำหน้าหวานโอ้สมองก็งงไปเบิดแล้วเนาะสับสนพี่น้องเว้าถือเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อ จักถือจักบ่ถือเจ้าของหน้าก็บ่อยู่เพราะคนสิพอถามผู้ใดได้ล่ะบัดนี้ เออ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง ออกมาสัมผัสบรรยากาศรีแลกซ์ยามยามแลง อยู่เบื้องนี่หน้าประดำติ หน้าสะเพงอยู่หั่นเนาะ ตามมาแต่ละเทื่อ พุ่น ปั่นคันหน้าพร้อมได้หันเบื้องนั้น คือว่าเป็นน้ำเต็มอยู่พุ่นคือแบบยามฝนนี่เนาะแต่แต่น้ำเขาจูบมาตั้งแต่ ทาเซขึ้นมาเพื่อเฮ็ด เพื่อเฮ็ดนาแซง โอ้ ทุ่งนี้ หน้าหน้าไร่นี่นะหน้าทุ่งนี่คือแบบว่ายามฝนเลยน้ำเต็มพี่น้อง นี่น้ำเต็มเลย โอ้ จนบ่คือยามแล้งเนาะ บรรยากาศไร่นา อ่าส่งเขาถ่ายรูปนำในเป็นหน้าปกเย้หล่อทงไฮ่ทงนาพี่น้อง เนาะก็สิประมาณนี้แหละส่องภาพว่าหล่อทงไฮ่ทงนาจักหน้อยหนึ่งสิย่างขึ้นทางพุ่นก็บ่มีทางขึ้นเอา เดี๋ยวสิออกไปหาไอ้แบงก์ก่อนพี่น้องสิออกไปเอาปิ้งซี้นเนาะซื้อปิ้งซี้นนำเพื่อนโอ้ ซื้อปิ้งซี้นนำไอ้แบงค์พี่น้อง เพิ่นขายปิ้งซี้นซื้อสิบไม้สิซื้อมากินนำอีแม่ดอกอีแม่เพิ่นอยู่เรือนผู้เดียวพี่น้อง ช่วงนี้ก็ได้ข่าวว่าเพิ่นหั้นนะ อยากไปเที่ยวอยากเห็นหิมะเนาะก็เลยคิดว่าเออสมมุติว่า ถ้าซั้นสิพาไปหม้องใกล้ๆนี่แหละ คือเกาหลีเนาะสองก็ได้ซื้อทัวร์ไว้แล้วแต่บ่ทันได้บอกเพิ่นดอกว่า ซื้อ ว่าซื้อทัวร์พี่น้องแต่ถ้าให้อ่าไปแล่นวีซ่าผ่านก่อนเนาะคันวีซ่าผ่านแล้วจึงสิบอกเพิ่นว่าเอออีแม่เก็บเก็บกระเป๋าเด้อแล้วก็ไปเที่ยว สัมผัสหิมะตามความฝันที่จะต้อง ต้องการหั้นนะแบบสิ่งที่จะฝันเออถ้าว่าวีซ่าผ่านก่อนจึงสิบอกวีซ่าบ่ทันผ่านก็บ่ทันอยากบอกย้านว่าเพิ่นผิดหวังเนาะ ดังนั้นถ้าติดตามนำกันแหละมื้อใดสองสิเฮ็ดคลิปแบบว่าเออบอกความจริงกับแม่ว่าจะซื้อทัวร์ให้แม่ไปเที่ยวเกาหลีเออประมาณนี้แหละ อ่ะบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องสิประมาณนี้แหละอ่าทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามแลง เอ้ย นี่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 
ผู้เจ้าไป
นี่ผู้สาวไผผู้สาวไผนี่
ผู้เจ้าไป
ผู้สาวไผ อ่าเด็กหน่อยพี่น้องย่างมาโอ้ ผู้สาวบอกโอ
อ้าวผู้เจ้าไป
้ พุ่นน่ะมือเพิ่นพี่น้องมือเพิ่นมือเพิ่นอู้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะโดดโคบเลยพี่น้องหมอนี่ <laughs> อ้าววันนี้เฮ็ดเอาเฮ็ดเอาเฮ็ด ลูกหลานไผนี่
อะไร
ไผเนี่ยโอ้ยตาย
คนมักผู้สาว
บ่หมอนี่มาผู้สาวโอ้ยตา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 ย
มักผู้สาวแต่งหน้า
ลูกหลานไผน้อบัดนี้เซ็ต
เซ็ต อันนี้เพื่อนนั่นเด้
เซ็ตบัดนี้ โอ้หลานประยม
ที่ชอบนี่บอ
ที่ซบเจ้าสิท่าบ่จะอยากเป็นผู้สาวคือข่อยบ่อุ้ยตายบัดนี้ <laughs> ไปหาไอ้แบงก์ก่อน ไอ้แบงค์มาได้ไสล่ะมาแวะซื้อปิ้งซี้นนำมาแต่ตลาด นี่เพิ่นขายปิ้งซี้นเนาะปิ้งเสียบมารีวิวแม่ เอฟ ซี มาซื้อซอยนี่ ผู้ใดไกลไปไกลมามาแวะแบงค์ได้เด้ออยู่แถวโรงเรียนเนาะแถวโรงเรียนมัธยม ข้างโรงเรียนมัธยมเลยของไอ้ของใส่ถุงให้ละบ่
ไปแล้ว
โอเค อ่ะ อ่ะสาวพาดมาอุดหนุนน้องเพิ่นเนาะ
ใจ
ขอบใจเด้อน่าอันอันนั้นบ่เออสุกดำดำเอาบ่หรือหวานเลยแล้วก็เลยเอาดำแม่นบ่เออ ไปเห็นคือบังบังให้ก็คือว่าอันนั้นบักตักอิหยังก็เขาเอิ้นตะกร้าบักที่ที่ ดำแนวว่าน้ำเนาะโอ้พุ่นน่ะตัวนี้มันหมู่บ้านเฮาติ
แม่น
อืมไหนสองพันกีบพี่น้อง
หมู่บ้านเรา มีไม้สองพันเสย
เออหั่นแหละ จังว่าแถมหมู่บ้านเฮาอีกบ่แม่นว่าหมูทงหั้นนะเออหั่นแหละก็จังว่า โอเคเอามาอุดหนุนไอ้แบงค์เนาะมื้อนี้อ่า ไปกันเด้อบ๊ายบาย นี่แม่ ปิ้งซี้นซิเบิ่งค่ะ ปิ้งซี้นไอ้แบงค์เออ เป็นตาแซ่บไดนี่ ชิมเบิ่งค่ะเอา เอาลองชิมเบิ่งเอาเอาแล้วขายเออจะไปย่างยามแลงหมู แล้วมันมีหมูบ้านเฮาบ่แม่นว่าหมูอันนั้นเออบ่แม่นหมูทง อืม กินกับข้าวเหนียวเนาะ เป็นแซ่บอืม แซ่บไหมเนี่ย แม่ท้องไผ่บ่กินอยู่ สองพัน อืม เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อเจอกันใหม่มื้อหน้าบ๊ายบาย